น,นี่ก็กูนะ้อยกูขนอยเนี่เห็ดเปือ่นโมได้เด๊ะก็เดอเแื่วเอืองดีก็ปก่วยดียังมีอันนี้ก็ทางออกหัวาทางออก <c oughs> ทางออสดิ้ <c oughs> ปักตียงนะปกั่วหนแตงกันเตงปุกีกนตงใช่เลยูกทั่วเานีล้าก็ปลูกเตงดิดิแม่อบสซี่มันจงเห็นหมดเลยขั้นเตีก็ิบโบหินอย่างไร เดี๋ยวให้คุป่าชายอันเฮ็ดแบบนับคลิปแบบอันยากแบบเฮ็ดแบบใส่ๆเป็นไหมฮ้ยนางผีป่าล่าสุดป่าล่าสุดดีเฮ็ดบ้างเฮ็ดอันให้เพิ่มให้ตัวเฮ็ด อ uh, ต oh oh. <c oughs> ิโ <editors> อ้โหคิกคองได้ยินเด้เนาะบ่ได้ยินเด้ันฟังท่นได้ยินก็ตัดออกแล้นี่ๆงมะขลีบักกล้วยบักนดบักถั่ว มะแงแต่ไรเงี้ยกค่อยๆไปดีกว่าใ้เป็นกบสันิเนี่ยตให้ชัวรักินนะแต่บวมีแต่ขนอยรถสินุ ยาก no. ็กินเลวบดมีไฟหามนี่เยข้ลอยน้ำบูเป็นไปบึงน้ำบไปฮะบึงอยู่ไสอันนั้นมันน้ำท่งหน้ามันบดอะดไหลฮะมอดขอเปล็นนะ ทุ่งน้ำบนเลคคูบาตอนเตะละเทือกนอยกับไปรินนายค่ะโอคหะโอ้โห <c oughs> ตัวเยี่ยวเลยบคูบา <c oughs> ตัวเยี่ยวเลยบได้แล้วไหมมีอ <c oughs> ย่างในคูบาแน่นั กูดาวเหือนนงดิอันนี้กับมังตาวอันนี้กับมะนัดอันนี้กับมะนัดอันนี้กับยาอันนี้กับดินดินอันนี้กับน้องน้องเด้อแอนนี้น้องน้องเด้ออันนี้กับคุด นี่ก็บกูด้วยกูดขน้อยเนี่เฮ็ดเปลือนบ่ได้ได้เอ็กก็เด็กวเฮืองดีก็ปุ๋ยดียังมีอีกอันนี้ก็ทางออกหัวทางออสทางออกดีทางออกทางออกทางออหยังกันน่นะสักดาสักดาหน่อยนะเนาะอันนี้ก็อีหยังบ่ฮู้ อันนี้อะไรมันยังอันนี้มงนกกบะหมี่อันมันเชิดขนอนด้บ้โอมันนยอ่อนๆกูเห็นมันคุบักโอ้โหใหญ่เห็นมันใหญ่เหนื่อยมากเหนื่อามากเปะไมันเชิดยำยำฟีดมันมหาขนอนดีเลยเม่มาเปปะๆม ฟังนะครับไปเลยนะคะไม่งอดอาจะซิวไหมเอ้ไม่งอดบ้านครูสังดาก็มีบ้านครูมมาสุขอ่ามันลงน้ำเปลี่ยนนะเวไปชแล้วแช่แล้วลงน้ำเปลี่ยนไหมามีอ,อันนี้ก็ยังกับรีวิวในแม่แต่ละครูแต่ละครูม,มาทัวร์มัวร์มาัวพวกไรบอนเนาะ

บุยสาลีอันขึ้นน้อยขึ้นใหญ่นะอันนี้ปุกเกิดสักที่สองอันที่ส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 ีี่บ่สกบ่ซาลีกบ่ซาลีกกอดโอ้บตัวนี้เบียวนี่มันก็เบียวอดินมาให้มันบ่เบียวให้แปงสิาจนออกบาานตบ่ตายจ้

กะถ่ายจัย่วใช่ไหมายเข้าเทนี้กอนเยอยากนี้ค่ะเฮ้ยอยู่ดิกามันหักเลยมพาแปลมแม่มาแปลแม่กับผลได้มนตอนเช้านี้นกํมืเกำลังงามเลฮะมืดอันนี้อยู่ปลาชานูข้มปาชาอันนี้กุด ตั้งอยู่แคมเป็นป่านะยู่ไน,ปนป่ปปลาปูปาหันเเป็นอารามนะเห็นไหเห็นด้วันแค่อันอนี่น,ะน,นอะดีากมากมดสอยกัน อืมอืมอ mm ืมนึ่ว่าเยียบพวกคารีเยียเหยียเหยียบครับอืมอืืม